ฟังมนต์รักนักกลอนตอนช่วงบ่าย เชิญหญิงชายร่ายกวีมีมนต์ขลัง จากบทกลอนสอนใจไพเราะจัง ดนตรีดังฟังสบายคลายเครียดลง อรรถรสบทกวีมีสาระ พวกเราจะสืบสานงานประสงค์ ตามครูกลอนสุนทรภู่อยู่ยืนยง ญาติโยมจงส่งผลงานของท่านมา หากผู้จัดหัดอ่านกลอนไม่คล่อง มีบกพร่องผิดพลาดบ้างแล้วหนา ขาดสัมผัสอรรถรสบทลีลา มีเอื้ออาขัดโอด โปรดอภัย ขอความ สุขความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย บัดนี้รายการธรรมะยามบ่ายก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรม มาพบกับญาติโยมวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อาตมาได้นำเอา สำนวนบทกลอนบทกวีธรรมะดีๆมาฝากญาติโยมในช่วงนี้ ก็มาเป็นเพื่อนญาติโยมที่กำลัง ปฏิบัติภารกิจการงานอยู่ในขณะนี้ด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนญาติโยมที่กำลัง พักผ่อนอยู่ในขณะนี้ด้วยเนาะมาวันนี้ก็มี สำนวน บทกลอนบทกวีธรรมะมาเปลี่ยนอรรถรสบทธรรมให้ญาติโยมได้ฟังกันเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะ รายการนี้ก็ยินดีต้อนรับนักกลอนทุกชมรมทุกคณะด้วยนะสำหรับญาติโยมที่ มีความรู้ นะความสามารถทางด้านนี้ก็จะปล่อยความรู้ความสามารถของญาติโยม ให้ผ่านกาลเวลาไปได้ประโยชน์นะก็สามารถที่จะประพันธ์สำนวนบทกลอนบทกวีธรรมะดีๆมาแบ่งกันฟังได้ด้วยนะอาตมาก็ยินดีเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญนำเอาสำนวนบทกลอนบทกวีธรรมะของญาติโยมมาอ่านให้ญาติโยมท่านผู้ฟังได้ฟังกัน หรือญาติโยมที่มีหนังสือ สำนวนบทกลอนบทกวีธรรมะดีๆอยากให้อาตมาได้นำเอามาอ่าน เป็นธรรมทานเป็นสะพานบุญก็ได้เช่นเดียวกันนะอาตมาก็ยินดีเป็นสื่อกลางสำหรับญาติโยมทั้งสองกลุ่มนะ มาวันนี้ก็ได้นำเอาหนังสือ ธรรมกวีเล่มที่แปดนะ เรื่อง ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายของท่านพระอาจารย์รรุวงศ์มาอ่านให้ญาติโยมท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ก็จะได้นำเสนอสำนวนของ ท่านพระอาจารย์รอนะให้ญาติโยมท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะ วันนี้ก็จะนำเสนอให้ญาติโยมได้ฟังเป็นสำนวน ยาวๆนะสำหรับวันนี้นะก็ให้ญาติโยมได้ฟังกันแบ่งเป็นตอนๆก็แล้วกันนะสำหรับสำนวนนี้ ก็เป็นสำนวน ที่เป็นธรรมะนะอปมาโทอมตังปะทังนะเป็นชื่อบาลีถ้าชื่อภาษาไทยก็อย่างที่เจริญพรบอกญาติโยม นะไปว่า ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายนะวันนี้ก็ฝากญาติโยมก่อนเป็นสำนวนแรก ก่อนประเดิม เริ่มแสดง แห่งธรรมะ ขององค์พระ ศาสดา นำมาสอน เป็นร้อยกลองผองธรรม ลำนำกรอน ถ้อยสุนทรวาที กวีวัน ประนมหัตถ์นมัดน้อมพร้อมกลมเสียน ต่างโทกเทียนวันทา อรหันต์ พระสัมมาสัมพุทธะ ระลึกพลัน ให้โลกนั้น มีธรรม ปฏิภาณ พุทธองค์ทรงเป็นผู้ รู้แจ้งโลก เรามีโชคฟังธรรม ดังคำขาน ศาสนาตั้งมั่น อันช้านาน นับประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปี ทำ แปดหมื่นสี่พัน พระ ธรรมขันธ์ นับรวมกันไตรปิฎก ยกศักดิ์ศรี ภาษาไทยแปลมา จากบาลี หลังจากมีสังคายนาใน ประมวลธรรมนำย่อพอเหลือหนึ่ง ผู้รู้ซึ้งถึงจินสิ้นสงสัย อัปปมาทธรรมนำแปลไทย คือความไม่ประมาทปราดนำพา เป็นปัจฉิมโอวาทประกาศสอน เวลาก่อนนิพพาน ขานคาถา แรกท่องจำนำสืบทอดตลอดมา พระวาจาบทนี้ชี้สำคัญ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านการทำพร้อม สังขารย่อมไม่เที่ยงแท้ปรวนแปรผัน ชีวิตนี้น้อยนักจักตายกัน คนดีนั้นควรดูหมิ่นชีวิตตน ก็จบไปนะสำหรับอัปมาทธรรมแล้วก็ฝากญาติโยมความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย ก็ฝากญาติโยมไปเป็นข้อคิดแง่ธรรมกันสำหรับบ่ายวันนี้ก็ได้นำเอาสำนวนบทกลอนกวีธรรมะของท่านพระอาจารย์รอมาอ่านให้ญาติโยมท่านผู้ฟังกันเนาะสำหรับ รายการนี้ก็เป็นรายการที่ พยายามสรรหาเอาธรรมะในรูปแบบของธรรมกวีมาเปรียบอรรถบทธรรมให้ญาติโยมได้ฟังกันหลังจากที่ญาติโยมได้มีโอกาส ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมในรูปแบบของธรรมบรรยายก็ดีนะธรรมคีตาก็ดีธรรมนิทานก็ดีตั้งแต่เช้าเป็นต้นมานะ ก็พอถึงเวลาไปหนึ่งก็จะเป็นธรรมะในรูปในรูปแบบของธรรมกวีแบบนี้เอามาฝากญาติโยมกันเป็นประจำทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ มาวันนี้บรรยากาศ ที่อำเภอเมืองนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะโยมเนาะก็ญาติโยมหลายท่านก็คงจะ ลำบากอยู่นะสำหรับญาติโยมที่ทำงานกลางแจ้งนะสำหรับวันนี้ค่อนข้างที่จะ ร้อนอบอ้าวนะส่วนญาติโยมที่ทำงานในออฟฟิศในตัวอาคารก็คงจะไม่มีความลำบาก มากนักเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ก็คงจะ เหมาะกับญาติโยมที่ทำงานอยู่ในที่ร่มเนาะ ส่วนญาติโยมที่ทำงานกลางแจ้งโดยเฉพาะญาติโยมที่ ทำงานก่อสร้างก็ดีทำงาน เกี่ยวกับไร่ นาสวนเกษตรดังรอบๆอำเภอเมืองก็ดีก็คงจะลำบากอยู่นะสำหรับในช่วงนี้นะเพราะว่า แดดร้อนค่อนข้างที่จะจัดนะวันนี้นะเดินมาที่วัดนอกนี่ก็ต้อง กันร่มมาตลอดทางนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านเรานะก็เป็นเรื่องราวนะดินฟ้าอากาศเนี่ยเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยว แดดออกก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ถ้าฝนไม่ตกแดดไม่ออกนี่เป็นเรื่องผิดปกติเป็นเรื่องไม่ธรรมดานะ เราก็คิดว่าอย่างนี้ก็แล้วกันก็จะสบายใจสำหรับญาติโยมที่ทำการทำงานอยู่ สำนวนต่อไปนี้ก็ยังอยู่ในชื่อสำนวนเดียวกันความไม่ประมาทเป็นทาง ไม่ตายนะก็เป็นสำนวนที่ต่อเนื่องกันนะสำหรับสำนวนนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นสำนวนที่ยาวมากนะก็พยายามตัดต่อเอามาให้ญาติโยมได้ฟังกันเป็นข้อคิดแง่ธรรมกัน ก็ให้ญาติโยมได้ฟังกันต่อ อีกสัก นะ สองหน้ากระดาษนะสำหรับสำนวนของท่านอาจารย์รวง ควรประพฤติ พรหมจรรย์ อันตั้งจิต สุจริตไตรทวารการกุศล ควรรีบทำความดี นี้ทุกคน สาธุชนสนใจไม่รีรอ อนิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยง ต้องตายเกลี้ยงเกิดเท่าไรไม่เหลือหลอ ความอยากได้อยากดี มีไม่พอ ปลงเถิดหนอมนุษย์หยุดปลงที มวลมนุษย์หยุดคิดสักนิดเถิด เพราะต้องเกิดจึงต้องตายกลายเป็นผี สิ่งติดตามตนหรือคือชั่วดี สมบัติมีทิ้งไว้ไปเดียวดาย หากเห็นธรรมนำใจไม่ประมาท จงอย่าขาดบุญกุศลเร่งขวนขวาย เป็นเสบียงเดินทางก่อนวางวาย ถึงคราวตายตั้งพร้อมย่อมไม่กลัว มีทรัพย์สินกินใช้ได้ดีด้วย ถึงยามป่วยเป็นค่ายารักษาทั่ว พอเราตายหมดสิทธิ์นำติดตัว กรรมดีชั่วเท่านั้นอันนำไป พวกลูกหลานญาติมิตรติดตามส่ง เราแค่ตรงป่าช้าว่าจริงไหม ต่างเศร้าโศกโศกาแสนอาลัย มิมีใครตายตามลองถามดู มีบางรายตายด่วนชวนให้ยุ่ง ลูกหลานมุ่งแย่งสมบัติวัดอดสู ถกเถียงกันอื้ออึงขึ้นมึงกู ญาติมิตรรู้อยู่หลังสังเวชจริง อันสมบัติผลัดกันชมสมคำปราณ คนฉลาดรับฟังทั้งชายหญิง เปลี่ยนเป็นทรัพย์ภายในไม่ประวิง บุญเป็นสิ่งนำไป ได้ทันที ก็จบไปอีกหนึ่งตอนนะความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายนะครับฝากญาติโยมไปเป็นข้อคิดแง่ธรรม ไม่ตายในที่นี้คือไม่ตายจากความดีนะโยมนะไม่ตายจากคุณงามความดีคนที่ประมาทแล้วก็เหมือนกับคนที่ตายแล้วถึงแม้ว่าจะมีลมหายใจอยู่เดินได้ ทานได้นะ นะไปไหนมาไหนได้แต่ก็ ถ้าตกอยู่ในความประมาทก็คือเหมือนคนที่ตายแล้วนะก็คือ ไม่มีความเจริญงอกงามในด้านของคุณงามความดีนะ ก็ฝากญาติโยมไปเป็นข้อคิดแง่ธรรมอย่างนี้ก็แล้วกันนะเป็น ธรรมะค่อนข้างที่จะลึกซึ้งนิดหน่อยนะสำหรับวันนี้ก็นำเสนอญาติโยมได้ฟังกันนะก็มี ทั้งธรรมะหันษาธรรมะที่เป็นคติธรรมธรรมะที่ อยู่ในมุมมองของศาสนามุมมองของสังคมมุมมองของ สภาพสิ่งแวดล้อมทั่วไปก็พยายามสรรหามาฝากญาติโยมกันก็หลากหลายมุมมองพยายามสรรหามาฝากญาติโยมกันก็คงจะไม่มีขีดจำกัดในการที่จะนำเสนอให้ญาติโยมได้ฟังเนาะสำหรับสำนวนบทกลอนกวีธรรมะก็พยายามเอามาฝากญาติโยมกันหลากหลายอรรถรสบทธรรม สำหรับ สำนวนต่อไปก็ยังอยู่ในสำนวนเดียวกันนะก็อยากจะให้ญาติโยมได้ฟังกันต่อนะอยากจะคั่นรายการให้ญาติโยมได้ ขัดจังหวะกันนะ ต่อไปนี้ก็จะนำเสนออีกสองหน้ากระดาษนะสำหรับความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายก็ฝากญาติโยมต่อ คนตายก่อน อุทาหรณ์สอนคนหลัง ควรรีบสั่งสมบุญหนุนราศี ใครจะอยู่ค้ำฟ้าว่าไม่มี สร้างกรรมดีนี้เถิดประเสริฐครัน ชีวิตนี้น้อยนักอย่าชักช้า ควรเร่งหาบุญใส่ตัวอย่ามัวฝัน การเกิดนี้มีอยู่เรารู้กัน คราตายนั้นวันใดหนอบ่รู้เลย เช้าเห็นกันอยู่หลัดหลัดสายพระพราด เที่ยงนี้หากร่วมทานข้าวลูกเต้าเอ่ย บ่ายเย็นม้วยมรณาอนิจจาเอ่ย กลางคืนเคยเขาคอพอเช้าตาย สังขารนี้ไม่จีรังดังพระว่า เพราะไม่ช้าต้องแตกแยกสลาย ร้อนหนาวเหน็บเจ็บป่วยด้วยมากมาย อิดโรคร้ายรุกรานการชรา อายุยืนยาวได้ไม่เกินร้อย แต่มีน้อยคนนักจักอยู่นา หลงเพลิดเพลินเห็นผิดคิดทุกครา ควรเร่งหาความดีนี้โดยไว เมื่อเกิดมาทั้งทีมีชีวิต อย่ามัวคิดปล่อยตัวชั่วเหลวไหล เมื่อเกิดมามือเปล่าจะเอาอะไร เราก็ไปมือเปล่าเท่านั้นเอง อย่าทะเลาะเบาะแว้งแย่งกินอยู่ เลิกข่มขู่ขัดจิตคิดข่มเหง โอตปะบาปกรรมจำกลัวเกรง จงรีบเร่งละชั่วกลัวบาปกรรม พุทธองค์ทรงชี้ที่ต้นเหตุ มีกิเลสอาสวะจะตกต่ำ อันโมหะอวิชชาพามืดดำ เป็นเครื่องนำวัฏฏะ จะทุกข์ทน ก็จบไปนะสำหรับ ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายนะคะอีกหนึ่งตอนนะสำหรับสำนวนที่อ่านให้ญาติโยมได้ฟังนั้นก็เป็นสำนวนของท่านพระอาจารย์รรุวงศ์ได้นำเอามาฝากญาติโยมกัน ท่านพระอาจารย์รูปนี้ก็อยู่ที่วัดใหญ่อินทารามนะโยมนะญาติโยมท่านใดต้องการจะสนทนากับท่านพระอาจารย์ก็น่าจะได้เนาะเบอร์โทรศัพท์ของท่านก็ศูนย์ สาม แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง แปด แปดนะญาติโยมก็สามารถที่จะ โทรไปสนทนาธรรมกับท่านหรือจะไปขอเรียน วิชาการ แต่ง บทกลอนบทกวีกับท่านพระอาจารย์ก็คงจะไม่ห่วงวิชามั้งนะสำหรับท่านพระอาจารย์รูปนี้ก็สามารถที่จะไปสมัครเป็นลูกศิษย์ท่านได้เนาะถ้าแต่ง เก่งแล้วหรืออย่างไรก็สามารถที่จะส่งเข้ามาที่รายการธรรมะยามบ่ายได้อาตมาก็ยินดี นำเสนอสำนวนบทกลอนบทกวีธรรมะของญาติโยม ได้นำเอามาอ่านให้ญาติโยมท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เมื่อสัปดาห์ก่อนโน้นก็มีโยมถาวรชัยจำปานะได้ส่งสำนวนบทกลอนบทกวีธรรมะมาให้ อาตมาได้อ่านนะโยมถาวรอาตมาไปอ่านแล้วก็ ก็ยังไม่เป็นมันมันจะไม่เป็นบทกลอนนะโยมนะอย่ามันรู้สึกจะเป็นบทกวีได้อยู่นะถ้าเราเป็นบทกลอนนะคงจะ ไม่ได้เพราะว่าขาดสัมผัสนะสัมผัสก็ขาดไปเยอะนะก็เลยไม่สามารถที่จะนำเสนอ สำนวนของโยมถาวรชัยจำปาได้นะเพราะว่าสัมผัสนอกสัมผัสในรู้สึกว่าจะ ยังไม่ได้นะก็เดี๋ยว เอาไว้โอกาสหน้าถ้าเป็น รายการกวีก็อาจจะนำเอามาอ่านได้นะสำหรับกวีที่ มีธรรมคีตะแต่ว่าถ้าเป็นสำนวนกลอนนี้ก็คงจะยากอยู่นะสำหรับของโยมถาวรเนาะเดี๋ยวอาตมาต้องไปดูก่อน นะถ้าเกิดว่าให้ท่านอาจารย์รณวงศ์ขัดเกลาดีๆก็จะได้นำออกมา อ่านให้ญาติโยมท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับญาติโยมที่ส่งเข้ามานะนะบางท่านก็ส่งมาจาก ไปคัดมาจากหนังสือนะที่เป็นบทกรีบทกวีที่ไม่ค่อยมีสัมผัสนะก็ ก็ยังนำเสนอในรายการนี้ยังไม่ได้เนาะ ส่วนญาติโยมที่มีสำนวนบทกลอนบทกวีธรรมะที่เป็นกลอนแปดกลอนหกนะ ก็สามารถที่จะส่งเข้ามาได้นะก็ขอให้มีความสัมผัสกันนิดหนึ่งนะก็จะได้นำเสนอญาติโยมท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ตรงกับ รายการก็ได้กันเนาะรายการของเราก็สำนวนบทกลอนนะสำนำนำเสนอสำนวนบทกลอนบทกวีก็ขอให้เป็นสำนวนบทกลอนก็แล้วกัน สำนวนต่อไปนี้ก็ยังอยู่ในชื่อสำนวนเดียวกันก็คือความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายนะเป็นตอนที่สี่ต่อนะก็ให้ญาติโยมได้ฟังกันต่อ ชนกกรรม นำสัตว์ อุบัติเกิด จะดีเลิศเลวทรามต่างส่งผล อุปถัมภกกรรมนำหนุนตน สัตว์บุคคลเคยทำกรรมเช่นไร การกระทำกรรมนี้มีผลแน่ ทั้งเที่ยงแท้ถึงเวลาอย่าสงสัย จะชั่วดีอยู่ที่เหตุปัจจัย ตนทำไว้ในการก่อน ตอนบำเพ็ญ อันกงกรรมกงเกวียนต่างเวียนหมุน ผลเนื่องหนุนแนวกรรมนำให้เห็น จะมั่งมีสีสุขทุกลำเค็ญ ก็ล้วนเป็นผลกรรม นำต่างกัน บ้างเกิดมาสมบูรณ์ดีมีความสุข บ้างเกิดมามากทุกข์ด้อยสุขสัน บ้างเกิดมามีทรัพย์นับอนันต์ บ้างเกิดมาผิวพรรณวันหน้างาม บ้างกำเนิดเกิดมาอายุสั้น บางคนนั้นอายุยืนชื่นล้นหลาม บางคนนั้นปัญญาเฟื่องเรื่องลือนาม สิ่งติดตามแต่งตนผลกรรมแล มรณานุสติสิสังเวช ลดกิเลสเหตุสวนทวนกระแส เห็นไตรลักษณ์หักจิตคิดปรวนแปร จิตแน่วแน่เบื่อหน่ายคลายอยากลง มันกำหนดลดกำหนัดขจัดชั่ว เลิกเมามัวกามาพาลุ่มหลง ความกำหนัดขัดเคืองเรื่องควรปรง จิตมั่นคงคู่ควรร้วนมากคุณ อุปทานการยึดถือคือสิ่งผิด การฝึกจิตรู้จริงสิ่งเกื้อหนุน ละบาปกรรมนำสร้างแต่ทางบุญ จิตการุณวิราคะ สงบเย็น ก็จบไปนะสำหรับความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายนะก็ฝากญาติโยมไปเป็นสำนวนที่สี่นะก็ให้ญาติโยมได้ฟังกันไปเนาะสำหรับสำนวนของท่านอาจารย์รรุวงศ์ เหลือบมองดูเวลาก็เหลือเวลาประมาณ สองถึงสาม นาที ก็คงนำเสนอญาติโยมได้ฟังกัน อีกสำนวนหนึ่งก็แล้วกันนะตอนนี้ท่านอาจารย์มหาประสิทธิ์ก็เข้ามาที่ห้องส่งแล้วนะก็ให้ท่านอาจารย์นั่งพักฉันน้ำฉันท่า สักพักหนึ่งก่อนเนาะจะได้นำเสนอพระไตรปิฎกให้ญาติโยมได้ฟังกันต่อไป ช่วงนี้ให้ญาติโยมได้ฟังสำนวนที่ห้าเป็นสำนวนสุดท้ายนะก็ยังไม่จบนะสำหรับสำนวนของท่านอาจารย์รณวงศ์ ถ้าไม่จบวันนี้ก็คงจะได้นำเสนอให้ญาติโยมได้ฟังต่อในโอกาสวันข้างหน้าก็ได้กันวันนี้ก็ให้ญาติโยมได้ฟังกันสักห้าสำนวน ตัวตัณหาพายา หากยังอยู่ กำหนดรู้ดูจิตพินิจเห็น อนุสัยนอนเนื่องเรื่องลำเค็ญ หมั่นบำเพ็ญเพียรละชนะมาร วิปัสสนาพาใจให้พบสุข นิราทุกข์เพราะธรรมกรรมฐาน เห็นสัจจะประจักษ์มรรคญาณ มีนิพพานผ่านเห็นเป็นอารมณ์ โสรสญาณผ่านครั้งหนึ่ง บรรลุถึงโสดาบันผ่านสุขสม ละสังโยชน์สามอย่างห่างทุกตรม เป็นประถมมมรรคต้นหลักชัย ละสักกายทิฏฐิดำริผิด ละความผิดตัวตนพ้นสงสัย ผู้รู้ซึ้งถึงพระรัตนตรัย เป็นผู้ไม่ถือศีลพจน์งดผิดทาง เห็นรูปนามตามจริงอิงไตรลักษณ์ แจ้งประจักษ์ด้วยใจ ไม่มัวขวาง อริยมรรคหลักชัยทำสายกลาง จิตสว่างสงบขึ้นครบครัน ญาณจะแผ้วผ่องผุด สุดปราโมทย์ จิตรุ่งโรจน์ไร้ทุกข์ศพสุขสัน นิรามิตจิตว่างห่างจากมัน พระทรงธรรมชี้ชัดตรัสอ้างอิง มีชีวิตวันเดียวเที่ยวประเสริฐ กว่าผู้เกิดร้อยปีนี้ชายหญิง ไม่เห็นรูปนามตามเป็นจริง ไม่เห็นสิ่งสัจจะพระพุทโธ ผู้เห็นธรรมเป็นสัมมาทิฏฐิ มีขันติวิริยะจะสุโข ความเห็นนั้นเป็นสันทิฏฐิโก มีมโนอ่อนน้อมอย่างพร้อมมูล ก็จบไปนะสำหรับความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายนะก็ฝากญาติโยมไปเป็นข้อคิดเนี่ยธรรม วันนี้ด้วยเวลาเวลาหมดหมดเวลาก็คงจะต้อง อำลาลาจากญาติโยมไปก่อนสำหรับรายการธรรมะจับบ่ายที่ได้นำเอาบทกลอนบทกวีธรรมะดีๆมาฝากญาติโยมในช่วงนี้ วันนี้เวลาบ่ายสองอาตมาก็จะย้อนกลับมาพบกับญาติโยมอีกครั้งหนึ่งในรายการเสียงธรรมนำสุขรายการนั้นก็จะมีเสียงธรรมครูบาอาจารย์มาฝากญาติโยมกันแล้วก็มีสื่อธรรมะแจกจ่ายญาติโยมเป็นธรรมทานด้วยนะ วันนี้ก็ขอญาติโยมที่ฟังรายการอยู่ทุกท่านจงมีความสุขในการ